เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเรียบร้อยนะครับสำหรับเอกสารทุกอย่างเดี๋ยวเดินทางกลับสตูดิโอรถนิยมกันดีกว่า test รถด้วยว่า ยังใช้งานได้ดีหรือเปล่า ไอ้โก้ เดี๋ยววันนี้คงเข้ามาทำงานในโซนนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมก็ เป็นโรงพ่นสีที่ ยังทำอะไรทุกอย่างยังไม่เสร็จเลยแต่ว่าวันนี้ต้องขออนุญาตนำมาใช้งานก่อนแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจะเสร็จไม่ทัน 48 ชั่วโมงกับเจ้าคันนี้ครับ 500 SLC นับเป็นความโชคดีของเรานะครับคุณผู้ชมที่ได้รถมาแล้วก็สังเกตได้จากพวกลูกยางหรือว่าบูทต่างๆนะครับที่ช่วงล่างที่เราถอดมาดูเนี่ยมีร่องรอยการ ทำแล้วก็ซ่อมบูรณะกันมาแล้วหลังจากที่ลองขับมาก็ช่วงล่างเฟี้ยวอยู่ทำให้เวลาในการทำให้มันสวยงามของเรามีเยอะขึ้นนะครับได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับงานตรงนี้ด้วยเดี๋ยวทำต่อไป ก็หลังจากที่เอาล้อไปทิ้งไว้ที่โรงกลึงนะครับคุณผู้ชมก็นี่มาถึงงานสีนะครับในส่วนของหลังคาที่เราได้ทำไปแล้วก็คือเราพ่นข้างล่างนะครับให้รถมันดูแบนยาวต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ถ้ามันเป็นตัวสั้นนะครับเป็น SL ธรรมดา หลังคามันจะถอดได้แล้วจะมี soft top หลังคาอ่อนอยู่ด้านในแต่เป็นตัวเนี้ยมันเป็นหลังคาแข็งแต่เราจะทำยังไงให้มิติมันหลอกตาก็คือพ่นหลังคาให้เป็นคนละสีกับตัวรถก็น่าจะได้งานสวยอีกรูปแบบนึงเดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปเอาล้อกลับมาแล้วก็ได้พ่นกันนับถอยหลังนะครับ48ชั่วโมงเราจะทำสำเร็จหรือไม่ เรียบร้อย ถอย ยังไง จะสังเกตเห็นว่า รถจะดูใสขึ้นแล้วก็ สะอาดขึ้นแล้วก็ดูความคลาสสิกชัดเจนขึ้นนะครับหลังจากที่ไม่มีฟิล์มมาบังแล้ว ก็ดูดีไปอีกแบบแล้วที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับก็คือการ ปรับมิติของรถโดยการใช้สีหลอกนะครับคุณผู้ชมผมเคยทำไป 3คันละ รู้สึกว่าวิธีเนี่ยเป็นวิธีที่สามารถ บีบให้รถดูแบนและยาวนะครับคุณผู้ชม ถ้าสังเกตง่ายๆตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงท้ายนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถที่พ่นมาเป็นสีแดงเนี่ย รถจะดูอ้วนนะครับแต่ถ้าเราเอาบริเวณนี้ตัดชายล่างให้เป็นสีดำรถทั้งหมดจะดูเท่ากันหมดแล้วแบนยาว ติดตามต่อไปนะครับว่า เจ้า45 500 SLC คันนี้หน้าตามันจะเป็นยังไง เดี๋ยว งานต่อไปของผมจะไปที่โรงกลึงนะครับไปติดต่อ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปว่าจะไปทำอะไรที่โรงกลึงแล้วจะเอาอะไรไปทำ สวยๆงามๆกันกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างที่เราทำกันก็คือในส่วนของล้อนะครับมันก็เปรียบเหมือนคนนะครับรถอะครับก็คือถ้ารถสวยแล้ว ล้อมันต้องมารองเท้ามันต้องเด้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไออุปกรณ์ของที่เรามีอยู่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงรุ่นตรงปีเท่าไหร่เพราะอย่างล้อที่เขาใส่มาเนี่ยก็เป็นล้อเล็บสิงแต่มันเป็นเล็บสิงปีใหม่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าล้อเดิมของมันก็จะเป็นล้อเล็บสิงเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นเล็บสิงใน body 1 2 3ถ้าเคยเห็นก็คือจะมีกรงเล็บอย่างเงี้ย แต่ลักษณะจะอูมกว่านี้หน่อยแล้วก็จะมีซี่ซี่ซี่แต่ว่าอันนั้นจะเป็นขอบ14นะครับคุณผู้ชมแต่อันนี้จะเป็นขอบ15ทีนี้มันก็จะเป็นงานที่ลำบากอีกส่วนหนึ่งแล้วคือการต้องเอาล้อเดิมนี่แหละคุณผู้ชม ไปทำยังไงก็ได้ให้ มันมีมิติความสวยงามที่มันเพิ่มขึ้นมา โดยที่ใช้ล้อเดิมใช้ยางเดิมเพราะถ้าขืนไปเพิ่มต้นทุนเนี่ยผมว่า งบมันจะบานปลาย เดี๋ยวงานนี้ ดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง เอาละครับหลังจากการเปลี่ยนแผนนะครับสำหรับล้อที่แรกว่าเราจะไปลงกลึงไปกลึงขอบล้อให้เงาแต่ทีนี้ว่า มีความผิดพลาดเล็กน้อยเพราะว่าถ้ากลึงไปแล้วเนี่ยกลัวว่าความบางของล้อมันจะทำให้ความแข็งแรงมันลดลงนะครับก็ปรับใหม่นะครับสั่งตัวนี้มาแล้วนี่ ขาวๆนะครับเดี๋ยว ใส่ไปเพื่อให้รับกับหลังคาที่เราพ่นไว้ นะ เนี่ยเราก็ใช้กระดาษทรายจริงใช้ประมาณเบอร์ละเอียดละเอียดหน่อยนะ
มันก็ใช้ได้เหมือนกัน
นี่ข้อดีของสี 2K
ต่างกันตรงที่
นะ
ต่างกันตรงไหน
นี่ไงมันซ่อมได้ไง นะจริงๆนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
อ่ะ
อยากขัดเร็วใช้เบอร์600
เป็นไงบ้าง
แต่แป๊บเดียวถ้าพลาดไง พลาดลงเลย
อ๋อ
เตรียมสิเครื่องมืออะเร็ว
หนูจัดไปแล้ว
ฮะ
นี่ไง
โอเค ช่วยได้ เล็กน้อย ครับ ถึงขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวขัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ในครั้งหนึ่งที่ผมเคยได้เจ้านี่มา SLC นะครับคุณผู้ชมไฟท้ายเนี่ย เคยได้มาแบบว่าหายไปแหว่งไปเป็นเสี้ยวแล้วก็แตก ผมใช้วิธีถ้าไปเบิกใหม่เลยเนี่ยตอนนั้นต้องบอกว่าเงินก็ไม่ค่อยมีหาวิธีหายังไงก็หาไม่เจอว่าที่เราจะแก้ไขกับมันได้ยังไง ปรากฏว่าลองไปอ่าน part พื้นฐานดูแล้วก็ไปเทียบดูปรากฏว่าไฟท้ายตัวเนี้ยลอนมันเท่ากับเจ้าตัว W116 หรือเจ้าตัวหน้ายักษ์นะครับที่ทุกคนรู้จัก ก็ตัวนั้นเป็น4ประตูนะครับเป็น body S Class เหมือนกันเอาไฟท้ายตัวนั้นมาซึ่งไปถอดมาจากสุสานรถถูกกว่าแล้วก็มาทำการเจียตัดแล้วก็ต่อกันนะครับ ยูฮูแล้วเป็นไง
เรียบร้อย
ก็ตามงบประมาณอันจำกัดของพวกเรานะครับ
แต่ดูเปลี่ยนมาเยอะ
จริงต้องบอกว่าถ้ามันตามแผนนะ
อ่ะ
มันก็จะมีอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงหน่อยหรือว่าถ้ามันจะอยู่กับเรานาน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้
ใช่
ในงบประมาณที่จำกัดแล้วในเวลาที่จำกัดด้วยเพราะว่าเราต้องไปทำอีกคันหนึ่งต่อนะครับก็ได้ประมาณหนึ่งหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เห็นชัดๆก็จะมีในส่วนของ
เวลา
หลังคานะครับมิติรถแล้วก็ชายล่าง
ใช่ ครับผม
แล้วก็
ล้อ
การเก็บงานในส่วนของล้อนะครับที่ใส่เพิ่มขอบขาวเพื่อให้รับกับหลังคาแล้วก็ให้ดูเป็นสปอร์ตที่คลาสสิกขึ้น
อ่าฮะ
นะแล้วส่วนเครื่องช่วงล่างอะไรเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้เช็คดูแล้วตามบิลที่เขาให้มา
ว่า
ก็เขาทำมาเกือบหมดแล้ว แล้วก็เครื่องก็เป็นการดูแลที่ง่ายแล้ว เป็นมังสวิรัติแล้วเพราะว่ารับประทานเจนะครับเป็นเครื่อง
อ่า ทำไม
2J แล้วก็ติดแก๊สด้วยนะครับประหยัด daily use ใช้งานได้จริงๆเลยจริงๆคันเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันมีไม่เดิมอยู่อย่างหนึ่ง
ปกติ คือ
คือพวงมาลัย
อ่า
แล้วก็ในส่วนของปุ่มปรับแอร์นั่นแหละในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบคล้ายๆของ W123 หรือ W116 ที่เป็นพวงมาลัยใหญ่แล้วจะมีคล้ายๆเป็นคลีบอยู่ตรงข้างๆพวงมาลัยแต่ทีนี้เนี่ย
อ๋อ
พวงมาลัยแบบนั้นต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลา การเข้าไปนั่งในรถ จะรู้สึกอึดอัดนิดนึงเพราะว่ามันจะติดขาแต่ละคนตัวใหญ่เขาเลยเปลี่ยนมาใช้พวงมาลัยอย่างนี้แทน
ให้มันเล็กลง
เวลานั่งได้ไม่ติดขาว่าแล้ว สักรอบไหมล่ะ
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไป ออกกันนิดนึงนะ ออกไปทำอะไรแล้วคุณบอกว่าคุณจะมีพ็อปอะไรมาเพิ่มเติมเลย
เฮ้ย
ฮะ
ไปหามา นี่อาจารย์
ไหนโอ้โหนี่เขาเรียกทะลึ่งบ้อง นี่เอาวางไว้ทำอะไรไปรับผู้โดยสารนะครับ
แท็กซี่สปอร์ต
นะ อ๋อไม่ผ่าน
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่ผ่าน รถของ
เดี๋ยวเอาติดคันอื่น
ฮะ
เอาติดคันอื่น
Okay, let's go.
ไง
ยังไง
เจ๋งนะ
ฟิล
ชอบอ่ะ
สุดไหม
ผมชอบแบบเนี้ยถ้าเอาจริงๆแล้วอาจารย์มันแบบไอ้พวกรถที่ว่ามันเก่ามาแล้วเงี้ย ใช่ป่ะเราเอามาทำใหม่มันเป็นปกติที่ทุกที่เขาก็ทำกันได้
ทำให้ใหม่ แต่อันนี้มันมาดีอยู่แล้วอ่ะ
แต่เงี้ยมัน เรามาทำอ่ะ รู้สึกว่ามันยากกว่านะ
มันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่า
รถที่มันดีอยู่แล้วอ่ะ
เราก็ต้องเลือก ส่วนใหญ่วิธีทำรถ ของพี่นะก็คือวิธีคิดแบบว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหน
นะฮะ อ่า
เราอยากทำงานแบบไหนให้มันเป็นสไตล์เราอย่างเช่นคันเนี้ยเราชอบรถสองสีเราชอบรถที่ดู เป็นแบนและยาว
อ่า
นะครับลักษณะ step two-tone มามีเหมือนหลังคากับตัวรถคนละสีกันอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเราทำออกมาแล้วเนี่ยรถมันก็จะดูแบบเป็นสปอร์ตคลาสสิกแล้วก็เพิ่มเติมความคลาสสิกด้วยล้อด้วยอะไรไปอีกหน่อยนึง
ฟิล์มออก
ใช่ให้รถมันดูใสๆก็จะเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งที่จัดกันไปนะครับ
ภายใน48ชั่วโมง
ฝึกดีครับคุณผู้ชม ตรงนี้ครับ
เอาอะไรอะไรมาพูด
รายการรถนิยมครับรายการวาไรตี้รถคลาสสิกแนวใหม่ครั้งแรกในสยามประเทศนะ
กระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน
ผมหมอโดมแล้วก็
ใจกบสโลจิกครับผม
อะไร
ครับตอนนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสำหรับเจ้า
คลาสสิก ก็ทำให้คุณต้องยิ้มตามอยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน
500 SLC คันนี้ สวยๆนะครับแล้ววันนี้ไปแล้วสวัสดี
อยากให้คุณมาเสวนา
ตอนหน้าเป็นไงติดตามรายการรถนิยมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ในรายการรถนิยม
ครับ